แกลอย แกลอยแกลอย
เอาแผนอยู่
ตอนนี้ของผมมีหนึ่งสองแม่ ไหวไหมครับ
กลับไม่ได้เชื่อไหมตีห้าไม่กลับบ้าน
มีมีใครไหมครับ
อาสาใครจะไปไหมครับมีไหม ใครจะไป เดินป่าครับ
สอง อ่าหนูมี อี เอ็ม ที บี สองคนพร้อมอุปกรณ์อยู่ในทีม ได้แล้วพร้อมแล้วสั่งการได้เลยครับ
ได้
เตี๋ยวเรือ เนินหอมได้เดินเข้าไปในสวนได้พบ เจอแก แล้วนำแกมาที่บ้านแล้ว แล้วบอกว่าเออให้แกนั่งพักก่อน ก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่าปลอดปลอดภัยแล้ว
อยากขอบคุณเจ้าที่อะไรมั่ง
เจ้าที่
ที่มาช่วยเนี่ย
ก็ขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าเขาก็
ให้บริการเรื่องการท่องเที่ยวในพื้นที่ป่าเขาอีโต้เรา